ดอกหน่อยทั้งไตออก
จุ่มมีลายดอกเด้อจ้ะ
เก็บเห็ดน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับเห็ดงามๆครับผม
จุ่มใหญ่ๆเนาะจ้ะ
ครับ
ป๊าดจุ่ม
ว้าวตัว เห็ดดีๆ
ขาเพิ่น
ขาสิหัก
อู้
จุ่ม นี่ไงครับ
ได้ละ
ค่อยๆค่อยๆขาสิหัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับพาพญาแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม ขึ้นดอยสูงๆอีกครับมื้อนี้
จ้ะ
จังหวัดเชียงใหม่ครับผมอำเภออมก๋อยแต่ว่า มาแถวต่อเขตจังหวัดตากครับผม
จ้ะ มาพบกันในวันที่10 สิงหา 2567เด้อจ้ะ
แม่นครับ เป็นหลุมไปชมน้ำหลงน้ำลานครับห้ากระตาห้ากระบุงห้าเฮ็ดน้ำหลงน้ำลานมื้อนี้ ผ้าเขาปลาเขาดอยสูงๆครับผม
จักสิโศกสิมันบ่เนาะจ้ะ
ครับดอยทั้งหลังนั่นจังหวัดตากเด้อครับ <laughs> เป็นต่อเขตเนาะโรงเรียนเนาะ
จ้ะ
ครับไปเลยครับ
ไปจ้า
เป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนในเด้อครับผมไปครับ
จุ่ม เห็ดไข่เด้อจ้ะ
ดอกนี้แห้งงาม มีดอกหน่อยข้างในอีก
จุ่มงามๆเนาะจ้ะ
ครับ โอ้
โอ้ยขา
ยขายาว เสียงรถวิบากเด้อครับเพิ่นมาเที่ยวเนาะ
ออกน้ำทางเนาะจ้ะ
ครับ
พอดีค่ะ
หอมหวนหวน
ยำหอมกลุ่มหน่อย
ดอกนี้ยังแข็งดีอยู่ครับ
ดอกงอกเนาะจ้ะ
ครับละหกขาวครับผม แห้งบานแห้งหอมแห้งเด้อครับเห็ดไข่
แม่นจ้ะ
กำลังหน่อย
ดอกละค่ำ
เห็ดไข่ขาวครับผม
บานงามเด้อจ้ะ
ไข่ขาวครับ
ปาดดอก
คืองาม
งามเด้อจ้ะว่ามีดอกหน่อยพอ
ดอกหน่อยก็มีข้างหลังนี่ดอกนี้แห้งมันมีเปียวมีแมงเลยงามนิ่งๆเลยนี่
ยำปุดๆเนาะจ้ะ
ดอก
หกคู่
งามเลย มีดอกหน่อยแซมขึ้นมาพอทั้งหลุม
แม่นจ้ะ
อู้ดอกหน่อยทั้งไตออก
จุ่มมีลายดอกเด้อจ้ะ
เก็บเห็ดน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับเห็ดงามๆครับผม
จุ่มใหญ่ๆเนาะจ้ะ
ครับ เอาเลยบ่
เอา กินแสบคือเก่า
เอาเลย จุ่มได้คัก
เบ้ยเป็นสันเด้อ
เป็นหลืบเลย
เมื่อวานพอดีเนาะ
เมื่อวานหาเห็ดมันปู
แต่ว่ามื้อนี้ก็ยังแข็งเด้นี่
แข็งหอมหอม
แม่นจ้ะ
ดอกบานแห้งหอมแห้ง
จุ่มใหญ่ๆเด้อจ้ะ
ดอกหน่อย
นี่ดอกหน่อยเพิ่น
ดอกหน่อยนิ่งๆ ปวดข้างล่างลงเพ่น
ดอกนั้นเอาไว้เนาะจ้ะ
ดอกแห้งงามเด้อ
ดอก นี่ดอกหน่อยพร้อมตัวละ ดอกหน่อยเพิ่น ดอกหน่อยเพิ่นมีแน่ตัวละ
ได้บ่ดอกใหญ่
ได้แข็ง
แข็งมีดอกนึง
ดอกหน่อย
นี่
สองคนเด้
ใส่ เอาเลยบ่
หาบ่ได้มา
คนดอกหนึ่งไปเอาเลยปะ ไม่โศก เอาได้บ่ นะครับเมฟลงแล้วครับ อันนี้มีแนวกัดแน่น้อยหนึ่ง
ของแสบมีแต่ผู้อยาก
กูดอกหน่อยเนาะ
ว้าจูม
ว้าวตัว ให้ดีๆ
ขาเพิ่น
ขาสิหัก
อู้
เกิดเพจ
เกิดบิดบิด
มีหักใหม่เลยครับ
คือ
มีแนวกัดแน่น้อยหนึ่ง
สีเขียวปันใบตองเนาะ
ห้อยหะ
เป็นจูมคัก
จูมหมุนๆเนาะ
ๆแม่นจ้ะ ว้าจูม ปาดเป็นแถวเลย
จงไว้สองดอกสามดอก เพิ่นจะมักดินแห้งเนาะ นี่ครับ ไข่ขาวครับผม งามๆครับ
บานใหม่ๆนะจ๊ะ
จุ่ม นี่ไงครับ
ได้ละ
ค่อยๆค่อยๆขาสิหัก งามเนาะ
จูมเห็ดไข่นะจ๊ะ
ครับ ไข่ขาวว่าท่านเป็นสีเลยครับ
วาด จูมใหญ่ๆ
เห็นหน่อยๆเปิดดอกใหญ่เนาะ
พุ่นน่ะ ดอกหน่อยพุ่นมีดอกนึง
ไปละ
พอดีครับ ดูค่ะ ไข่ ปลาจู
ตีมแห้งโคตร
แดดแห้งเนาะจ้ะ
แตกแล้วเนาะ ฝนบ่ตกหลายมื้อ
แดดแห้งเนาะจ้ะ
แม่นครับ หอยบี หอยแหย่ของแผ่นดิน อาหารทิพย์เด้อครับนี่
อู้ทั้งสอง
ส่วนดอก
เนี่ย
มาแต่ไกลๆว่าแต่เฮ็ดไข่ไง
ปลาทีละงกยัก
เฮ็ดละโงก พุ่นน่ะ
ขาใหญ่ๆ
ขามีแมงจอ
ปิ่งป่นเนาะจ้ะ
แม่น ละโงกเหลืองเด้อครับ จุ่มแหลกเนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะ ปลาจุ่ม
จุ่มบักใหญ่ ได้บ่
บ่ได้จ้ะ
นั่นที่ดอกน้อยทางใต้น่ะ แห้งก่อนบ่คือบ่ใหญ่
แม่นจ้ะ
สามดอกแตกแล้วนะเอาเลยบ่ใหญ่ดอก
หลั งคนแตกแล้วเนาะจ้ะ
น้องเพ่น
เอาเลยเนาะ
ปาดปุ่นครับ เอ้าแค่แน่อยู่ดอก ตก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  เอาเลยเอาเลย โอ้ยสูงขนาดทั้งสูงทั้งสั้น หาลงมาหาลงมา มันนี้หายากครับผมเฮ็ดก็ได้ คือสิได้ไปแกงละ นี่ไปปนเนาะ
ระบบเรื่องอย่างดี
ครับผม นี่เด้อครับ เฮ็ดที่ได้มื้อนี้ ครับได้บ่หลายครับได้ประมาณกิโลเนาะน้องเพื่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดบานนี่ก็สิเอาไว้ถ้าต้มป่นครับผมแต่ว่าเฮ็ดจุ่มก็สิเอาใส่ถุงไว้เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม มื้อนี้ก็ได้บ่หลายครับ
ไปบ่ทันเพิ่น
ไปบ่ทันเพิ่นเพราะว่า เพิ่นอยู่ไกลกว่าเนาะ
มีแต่หอยเด็ดขาเนาะจ้ะ
ครับผมเห็นแต่ห้อยเด็ดขา
หอยเด็ดขาหลาย
ครับเฮ็ดก็ยังพอได้เก็บอยู่เนาะน้องเพื่อนเนาะ
จ้า
ครับก็ถ้ารอเบิ่งตั้งแต่ว่าฝนสิตกมาอีกครับผมน่าจะออกอีกอยู่ คันบ่ออกก็ย้ายฐานครับผม <laughs> คันบ่ฮอดพะเยาก็ฮอดแม่ละน้อยพุ่นล่ะคือ สิไปทางใดก็ต้องรอลุ้นรอชมเบิ่งครับผม เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานครับผม แต่จุ่มก็งามอยู่เฮ็ดไข่ ถือว่างามเด้อครับ ให้เบิ่งไกลๆล้างแล้วขาวจูนพูนเหลือมุ่งๆ
แม่นจ้ะ รสชาติหอมหวาน กรอบ
หอมหวาน มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ครับผม
มีกลิ่นในตัวเนาะจ้ะ
ไข่ ครับแห้งบานแห้งกินแห้งครับผมเห็ดไข่ ส่งกินได้ไกลครับขั้นบานเพราะว่ากินมันสิแห้งขึ้นเรื่อยๆตอนน้อยก็มีกลิ่นครับแต่ว่าบ่แห้งคือตอนใหญ่
ถ้ารุ่นนี้กินแห้งเนาะจ้ะ
แม่นครับหอมครับ น้องเพี้ยนล้างอยู่นี่ผมหอมอยู่พี่ครับ ดอกงามๆครับผม ถ้าเบิ่งแต่ชาวบ้านเพิ่นสิเอาลงมาให้บ่มื้อนี้เนาะ
จ้า
ครับผมเพราะว่าเพิ่นว่าจะไปซ้อเห็ดเพิ่นว่า แต่ก็บ่ได้ขอไปนำเพิ่นครับผม คันแม่นเพิ่นเอามาก็ ต้องซื้อนำเพิ่นครับ พอกันอยู่ในบ้านเพิ่นก็ว่าจะไปซ้อเห็ดเพิ่นว่าถ้าได้จะเอาไปให้เด้อเพิ่นว่า ครับ จูมนี่คือใหญ่แท้อีแม่ เห็นไหม
นี่
นี่ ปาดจูมเห็ดไข่
นี่บ่
ทำกระบุหม ล้างแล้วก็ เอาไปเฮ็ดคือเก่าแล้วครับผมเอาไปลวก กะซ้ำน้ำสีน้ำคือเก่า ครับผม ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณทุกๆพื้นที่นำครับขอบพระคุณทุกๆ คอมเมนต์ทุกกำลังใจครับผม น้ำที่สอง เห็ดละโงกกับ ต้มป่นครับผมดอกบาน มาต้มป่นกับแกงครับ
คนกินแหละ
คนกินแรงกันว่าน้องเพื่อน แต่ FC เพิ่นก็ว่าให้เอาแช่น้ำเกลือเนาะน้องเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับคันหลายก็แช่อยู่ครับคันบ่หลายก็บ่ได้แช่ครับผม แช่น้ำเกลือจะข้าวก็สิล้างง่ายครับผม ล้างให้เบิ่งพอขาวๆครับผมมื้อนี้ บ่ได้ให้เบิ่งทุกขั้นตอนปานใด <laughs> ล้างแล้วก็นำไปลวกลวกก็ลวกแต่พอสลบเนาะน้องเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับบ่ได้ลวกให้เบิดรสชาติรสเบิดกินเด้อครับ
ถ้าลวกเฮิง
ลวกเอาแต่พอสลบครับวิธีการลวกเห็ด
ถ้าลวกเฮิงรสชาติมันเปลี่ยนเนาะจ้ะ
คันลวกเฮิงก็ กลิ่นหอมก็สิบ่หอมแห้งคือเก่า แต่ว่าคัน ได้น้ำลูกน้ำหลานไปก็ต้องเอาไปแกงสุกๆครับผม จั่งค่อยสิ แซ่บครับผม <laughs> เพราะว่าลูกหลานบ่ได้ลวกจนสุกเด้อครับ <laughs> เอาไปแกงก่อนครับจั่งค่อยซีม <laughs> แต่ว่าเห็ดไข่นี่ปิ้งป่นก็แซ่บได้เนาะ ปิ้งป่นครับผมแต่ว่าอยู่นี่ ค่อนข้างสิ บ่มีเตาครับผมมีแต่เตาแก๊ส ปิกนิกก็ เอามาต้มป่นเอาครับผมต้องเปลี่ยนจากปิ้งมาเป็นต้มครับผม แต่ก็คั่วบักพริก หอมๆคั่วบักพริกคั่วหอมคั่วกระเทียม ครับ เอามาตำป่นแซ่บครับผม
รุ่นนี้ปิ้งป่นแซ่บจ้ะ
แต่ว่าหอมแห้งเนาะ รุ่นนั้นก็น่าจะลวก เอาไปฟรีซได้อยู่น้องเพชรเพราะแข็งแห้งอยู่ แข็งใส่ได้ครับผมแต่ว่าเพิ่นแตกนี่คือ
มันถูกแดด
เพิ่นแตกโดยธรรมชาติของเพิ่นครับผมบ่แม่นว่าเพิ่นเฒ่าเด้อครับ
แดดเผาเนาะจ้ะ
ธรรมชาตินี่ ครับแดด แล้วก็เห็ดไข่นี่ก็จะมักแตกนำครับผมเวลา ได้อายุนี่ขนาดบ่ได้อายุปานใดก็แตกครับผม เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่ค่อนข้างสิแข็งครับผม แต่ว่าเวลาเอาไปต้มไปแกงก็สิอ่อนเป็นเห็ดอ่อนเป็นตาแซ่บเป็นตากินครับผม เห็ดไข่เป็นเห็ดแตกเร็ว หาแล้วก็มาล้างให้เบิ่งครับผมมื้อนี้เพราะว่าเห็ดบ่หลายครับผม ล้างคราวเดียวก็แล้วครับผมครับ อ่ะอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าแหน่เด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
เอาละ
สวัสดีครับ
ครับผม ก่อนเสียมลาพาจากก็ขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมอำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ